สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่หกผมให้หัวข้อวันนี้ว่าพระพรของผู้ยำเกรงนะครับบทนี้กำลังกล่าวถึงการมีครอบครัวที่พระเจ้าอวยพรมากนะครับและเมื่อครอบครัวพระเจ้าอวยพรก็จะเป็นครอบครัวที่มีพระพรมากมายนะครับคำว่าเป็นสุขหรืออวยพรนั้นถูกใช้อย่างละสองครั้งในตอนนี้นะครับภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า blessed ซึ่งภาษาไทยก็จะล้อไปจากภาษาพระคัมภีร์ภาษาฮีบรูทั้งสองข้อคือการเป็นสุขนั่นเองเอาละครับในพระคัมภีร์ตรงนี้บทที่เรากล่าวพระคัมภีร์ตรงนี้ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าทุกคนที่ยำเกรงพระยาเวห์ก็เป็นสุขคือผู้ที่เดินในมรรคาของพระองค์ท่านจะได้กินผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงของท่านท่านจะเป็นสุขและท่านจะเจริญภรรยาของท่านจะเป็นอย่างเถาองุ่นลูกดกภายในบ้านของท่านเด็กๆของท่านจะเป็นเหมือนหน่อมะกอกรอบโต๊ะของท่านดังนี้แหละคนที่ยำเกรงพระยาเวห์จะได้รับพรพระยาเวห์จะอวยพรท่านจากซีโยนขอท่านเห็นความเจริญของเยรูซาเล็มตลอดวันคืนแห่งชีวิตของท่านขอให้ท่านได้เห็นลูกหลานของท่านขอให้สันติภาพอยู่ในอิสราเอลพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงประการที่หนึ่งครับพระพรของความยำเกรงมีพระพรมากมายมีตัวอย่างที่ยำเกรงพระเจ้านะครับสามเรื่องด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือพระพรจากการทำงานในข้อที่หนึ่งข้อที่สี่เนี่ยนะครับก็ได้บอกกับเรานะบอกว่าคนที่ยำเกรงพระเจ้าได้รับพรอะไรบ้างอันที่หนึ่งครับพระพรจากการทำงานในข้อที่สองบอกว่าเขาจะได้กินผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงของท่านผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงหมายถึงว่า น้ำพักน้ำแรงหมายถึงการทุ่มเทไอ้ที่เราทุ่มเทไปนั้นพระเจ้าก็จะอวยพรคนยำเกรงพระเจ้าเมื่อเขาทุ่มเทการทำงานพระเจ้าก็จะอวยพรแต่ขณะเดียวกันถ้าบอกยำเกรงพระเจ้าแต่ไม่มีน้ำพักน้ำแรงลงไปก็คงจะไม่ใช่เพราะว่ามันต้องสองอย่างต้องอยู่คู่กันอันที่สองครับความรุ่งเรืองในชีวิตนะครับในข้อที่สองบอกนะฮะท่านจะเจริญคำว่าเจริญหมายถึงสิ่งดีๆเป็นในรูปของเอกพจน์และพหูพจน์ทั้งสองรูปนะครับพระเจ้าจะอวยพรและต่อยอดงานที่เราทำนั้นจำเริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นพระคัมภีร์ว่าท่านจะเจริญหมายความว่าพระพรของคนที่ยำเกรงพระเจ้าจะเกิดความรุ่งเรืองขึ้นคริสตจักร เหมือนกันคริสตจักรที่ยำเกรงพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรในการทำงานของเขาทุกงาน จะจำเริญขึ้นน้ำพักน้ำแรงที่ลงไปจะไม่สูญเสียเปล่าอันที่สามก็คือพระพรในครอบครัวพระพี่บอกว่า ภรรยาของท่านจะเป็นอย่างเถาลูกดกไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะอวยพรให้มีลูกเยอะๆนะครับเพราะอับราฮัมเองก็มีลูกแค่คนเดียวแต่สิ่งที่เราเห็นจากพระคัมภีร์ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าอับราฮัมมีลูกคนเดียวนะครับจริงๆอับราฮัมมีลูกหลายคนแต่ลูกที่พระเจ้าทรงอวยพรผ่านคืออิสอัคเพียงคนเดียวในพระคัมภีร์ในข้อที่สามภรรยาเขาจะเป็นเหมือนหน่อมะกอกหมายความว่ามันจะมีเยอะจริงๆครับในครอบครัวพระเจ้าจะอวยพรนะให้มีความเจริญเติบโตให้เราอ่าน ย้อนกลับไปในบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็เหมือนกับลูกๆที่พระเจ้าได้อวยพรเหมือนกับคันธนูลูกศรในมือนะครับที่สามารถจะปกป้องคุ้มครองบ้านได้พระพรจากคนที่ยำเกรงพระเจ้าพระพรในการทำงานพระพรในความรุ่งเรืองของชีวิตพระพรในครอบครัวเราจะสังเกตว่าจริงๆมันมีพระพรมากมายหลายอย่างอันที่สองก็คือคำวิงวอนของคนยำเกรงพระเจ้า นะครับข้อห้าข้อหกเราสังเกตว่าพระพรจะเกิดขึ้นคนนั้นจะต้องวิงวอนต่อพระเจ้าครับเขาขอพระยาเวห์อวยพร จากซีโยนขอพระเจ้าให้เขาเห็นลูกหลานของเขามีสันติภาพ ในการที่เราเองจะ มีพระพรจากพระเจ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่มันต้องเกิดขึ้นจากการวิงวอนด้วยหากเยรูซาเล็มเป็นศูนย์รวมศาสนาการเมืองระดับชาติสำหรับอิสราเอลพระเจ้าต้องอวยพรอิสราเอลและมาถึงพวกเขานะครับเขาบอกว่าขอพระเจ้าอวยพรท่านจากซีโยนซึ่งหมายถึงว่าเวลาที่เขาไปวิหารของพระเจ้าและอธิษฐานพระพรก็จะมาถึงตัวของเขาและเราเห็นว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ที่เยรูซาเล็มเมื่อเขาไปเขาก็ได้รับพรที่นั่น ดังนั้นเองขอพระเจ้าช่วยเหลือเรานะครับคำวิงวอนของเราเราจะขอพระเจ้าอวยพรงานที่เราทำจำเริญขึ้นโดยพลังของพระเจ้าในข้อที่หกบอกว่าขอให้ท่านได้เห็นลูกหลานของท่านขอให้สันติภาพมีอยู่ในอิสราเอลคำวิงวอนของเขาเป็นคำวิงวอนขอเพื่อลูกหลานของเขาคำวิงวอนของเขาคือการขอให้ประเทศของเขามั่นคงนะครับแน่นอนประเทศมั่นคงตัวเขาก็มั่นคงด้วยหลายคนพลาดนะครับ เราอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรในครอบครัวเราแต่เราไม่ขอพระเจ้าอวยพรในประเทศของเรา นะครับแม้ว่าเราจะไม่ชอบนู่นไม่ชอบนี่ไม่ชอบนั่นแต่เราต้องขอการอวยพรเพราะการอวยพรประเทศพระเจ้าก็จะอวยพร ทั้งหมดและพระเจ้าจะอวยพรไปยังครอบครัวเราด้วยนั่นเองคำวิงวอนของคนที่ยำเกรงพระเจ้าเขาจะขอพระเจ้าอวยพร เยรูซาเล็มเขาขอขอพระเจ้าอวยพรเมืองหลวง พี่น้องที่รักครับด้านจิตวิญญาณเราต้องขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรของพระองค์ด้วยเพื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นเป็นผลเป็นพรในชีวิตของเราด้วยนะครับดังนั้นเองพระพรคนยำเกรงมีพระพรมากมายหลายประการและคำวิงวอนของเขาจะต้องเกี่ยวข้องกับเมืองหลวงจะต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาลูกหลานของเขาจะต้องเกี่ยวข้องกับคริสตจักรด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์เจ้าให้ข้าหลายเป็นคนที่ยำเกรงพระองค์ และเมื่อข้าหลายวิงวอนต่อพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลายนั้นได้วิงวอนอย่างถูกต้องเข้าใจขอพระองค์เจ้าโปรดนำพาพระพรมากมายที่จะมาถึงคนที่ยำเกรงพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าหลายรู้ว่าเมื่อข้าหลายยำเกรงพระองค์พระพรมากมายที่พระองค์เตรียมไว้จะเกิดขึ้นกับข้าพงหลายอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน